แคปชั่นแปลกๆ ส่งรักษาตัวกระต่ายจับเท้าครูไพบูลย์แน่น ครูไพบูลย์ปวดขาชาครึ่งซีกแอดมิดโรงพยาบาลกระต่ายรับบทพยาบาลประจำใจ พักนี้รับงานรับทรัพย์จนเกิดป่วยขึ้นมาเมื่อกระต่ายพรรณนิภา ภรรยาครูไพบูลย์แสงเดือน โพสต์ภาพสามีแอดมิดโรงพยาบาล พร้อมกับแคปชั่น จ่มปวดขาเบิดคืน ลิโตนเดนอ หลับให้สบายนะคะ ฮ่าฮ่า ฝันดี ผีบายดาก ล่าสุด ครูไพบูลย์ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตอาการป่วย บอกขอบคุณร่างกายที่ให้หัวใจและความฝันของฉัน ใช้งานมาอย่างยาวนานวันนี้ถึงเวลาพักผ่อน ชาร์จแบต ปวดชาซีกซ้ายหนักลงที่ขาและเท้าซ้าย ขอบคุณพยาบาลประจำใจ กระต่ายพรรณนิภา นวดให้ทุกคืน วันนี้เข้าอุโมงค์ทำ เอ็ม อาร์ ไอ รอผลตรวจครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ งานนี้แฟนคลับสายเพลงลูกทุ่งอินดี้อดเป็นห่วงไม่ได้ ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ขอให้หายไวๆและไม่เป็นอะไรมาก